รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบคุณ Kru.Baifern อีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องหม้อแปลงไฟฟ้า หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า transformer เป็นเรื่องสุดท้ายของไฟฟ้าและแม่เหล็ก อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าหม้อแปลงไฟฟ้าคืออะไร วันนี้ครูเอารูปมาให้ดูนี่ ตาม point เลยนะลูกนะ หม้อแปลงไฟฟ้าคือเครื่องมือที่ใช้เปลี่ยนความต่างศักย์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าให้มีค่าสูงขึ้นหรือต่ำลง ซึ่งหม้อแปลงไฟฟ้ามีทั้งหมดสองแบบ แบบแรกคืออะไรคะลูก แบบแรกเรียกว่าหม้อแปลงขึ้น ภาษาอังกฤษเรียกว่า set up transformer ครูเขียนว่าขึ้นอย่างเดียวนะ แบบที่สองคือถ้ามันมีขึ้นก็ต้องมีหม้อแปลงลง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า set down transformer แบบแรกนะลูกจำได้ไหม เมื่อกี้ครูบอกว่าอะไร หม้อแปลงไฟฟ้าคือเครื่องมือที่ใช้เปลี่ยนความต่างศักย์ถูกไหมลูก หม้อแปลงขึ้นก็คือเปลี่ยนจากความต่างศักย์จากต่ำเป็นสูง ขึ้นคือต่ำไปเป็นสูง แต่ถ้าลง ลงจะตรงข้ามกับขึ้น นั่นหมายความว่าอะไรคุณลูก นั่นก็คือสูงไปยังต่ำ โอเคไหมคะ ต่อมาเราจะมาดูส่วนประกอบส่วนประกอบของหม้อแปลงไฟฟ้ามีทั้งหมดสามแบบ สามแบบนี้จะประกอบไปด้วยสามสิ่ง นั่นก็คือ หนึ่ง แกนเหล็ก แกนเหล็กคือตรงนี้นะคะลูก ตัวที่ครูระบายสีอยู่ แกนเหล็กจะประกอบไปด้วยเหล็กอ่อนแผ่นบางๆ หลายๆแผ่น วางซ้อนกัน นิยมตัดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งค่อนข้างเป็นการรวมแรงหรือรวมเส้นแรงแม่เหล็กจากขดลวด ซึ่งแกนเหล็กตรงนี้นะลูกจะนิยมทำเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสและนิยมทำเป็นรูปตัว E สองนะลูก ขดลวดปฐมภูมิ ขดลวดปฐมภูมิเป็นขดลวดที่ปล่อยกระแสไฟฟ้าเข้า ฉะนั้นกระแสไฟฟ้าตัวย่อว่าอะไรลูก I นั้นครูเขียนว่า I เข้า ถ้าขดลวดปฐมภูมิเข้า แสดงว่าทุติยภูมิก็ต้องเป็นออก แสดงว่ากระแสไฟฟ้าก็ต้องไหลออกถ้าครูออกข้อสอบไม่ยากเนาะ ถามว่าหม้อแปลงไฟฟ้ามีอะไรบ้าง หม้อแปลงไฟฟ้าประกอบไปด้วยสามส่วนคือ แกนเหล็ก ขดลวดปฐมภูมิ และทุติยภูมิ ทีนี้เรามาดูหลักการทำงานของหม้อแปลงไฟฟ้า ซึ่งครูวาดรูปให้หนูดูแล้ว หม้อแปลงไฟฟ้าเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไรลูก คือเขาบอกว่าเมื่อให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าผ่านไปยังขดลวดปฐมภูมิ พูดง่ายๆคือกระแสไฟฟ้าไหลเข้า ถูกไหมลูกขดลวดปฐมภูมิคือกระแสไฟฟ้าไหลเข้า เมื่อกระแสไฟฟ้าไหลเข้าปุ๊บจะเกิดสนามแม่เหล็ก สนามแม่เหล็กเกิดตรงนี้นะคะ ลูกตรงที่ครูระบายสี เกิดบริเวณไหนคะลูก ตรงขดลวดนั่นเอง พอเกิดสนามแม่เหล็กวนรอบๆขดลวดปฐมภูมิขึ้นจะเกิดฟลักซ์แม่เหล็ก ที่เกิดขึ้นทำให้เกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าที่สอง นั่นก็คือทุติยภูมิ หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆนะลูก เดี๋ยวครูจะสรุปให้หนูเข้าใจแบบง่ายๆเป็นภาษาแบบเบเบให้ฟังว่าเมื่อกระแสไฟฟ้าไหลเข้าขดลวดปฐมภูมิถูกไหมลูก มันเกิดขดลวดตัวนำ แล้วขดลวดตัวนำเนี่ยเกิดการเหนี่ยวนำในขดลวดทุติยภูมิทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าไหลออก ง่ายไหม อย่างนี้เข้าใจกว่าเนาะ ทีนี้มันก็จะเกิดสมการในการคิดคำนวณหาของแรงเคลื่อนไฟฟ้า ซึ่งจากสมการไอ้ตัวนี้เรียกว่า สมการในการหาแรงเคลื่อนไฟฟ้า หนูอย่าลืมนะลูกแรงเคลื่อนไฟฟ้ามันมีสองแหล่ง แหล่งเข้าก็แหล่งเข้าและแหล่งออกถูกไหมคะ แหล่งเข้าคือปฐมภูมิ แหล่งออก นั่นก็คืออะไรคะ ทุติยภูมิ ฉะนั้นแรงเคลื่อนไฟฟ้ามันต้องมีทั้งสองแบบ ฉะนั้นสมการที่ใช้ในการหาของแรงเคลื่อนไฟฟ้าคือ อี หนึ่ง ส่วนด้วย อี สอง เท่ากับ เอ็น หนึ่ง ส่วนด้วย เอ็น สอง เท่ากับ วี หนึ่ง ส่วนด้วย วี สอง ทีนี้ครูจะมาบอกความหมายของแต่ละตัว อี หนึ่ง คืออะไรคะลูก อี หนึ่ง คือแรงเคลื่อนไฟฟ้า อี หนึ่ง และ อี สอง นะ เพราะว่ามันตัวแปรตัวเดียวกัน ความหมายมันต้องเหมือนกัน นั่นคือ คือแรงเคลื่อนไฟฟ้า แรงเคลื่อนไฟฟ้าของอะไรคะลูก มันมีเข้ามีออกเรียกว่าขดลวดอะไรคะ ปฐมภูมิ และอะไรคะลูก ทุติยภูมิ จำไว้นะลูก ถ้ามีกระแสไฟฟ้าเข้าก็ต้องมีกระแสไฟฟ้าออก ต่อมา เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง ล่ะครู เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง คืออะไร เอ็น หนึ่ง แล้วก็ เอ็น สอง คือจำนวน จำนวนของขดลวด ทุติยภูมิ และปฐมภูมิ ต่อไป V V ในเรื่องนี้นะลูกจะเป็นเหมือนกันทุกตัวของเรื่องไฟฟ้าและแม่เหล็กคือ V จะกลายเป็นความต่างศักย์ ความต่างศักย์มีหน่วยเป็นอะไรคะลูก ความต่างศักย์มีหน่วยเป็นโวลต์ แต่สิ่งที่หนูต้องรู้เอาไว้เลยนะลูก ข้อควรรู้อันเนี้ยสำคัญ อันนี้ครูให้สามดาว นั่นก็คือหม้อแปลงลง จะมีค่า E สอง น้อยกว่า E หนึ่ง และ V สอง น้อยกว่า V หนึ่ง และอะไรคะลูก ในเมื่อ E สอง V สอง มา มันก็จะเป็นอะไรลูก N สอง น้อยกว่า N หนึ่ง ถ้าหม้อแปลงลงเป็นลักษณะแบบนี้ แสดงว่าหม้อแปลงขึ้นสัญลักษณ์จะกลับกัน สัญลักษณ์กลับกันยังไง นั่นหมายความว่า ถ้าหม้อแปลงลง จะมีค่า นั่นคืออะไรลูก E E อะไร E สอง มากกว่า E หนึ่ง เห็นไหม มันกลับเครื่องหมายกัน และ V สอง มากกว่า V หนึ่ง และตัวสุดท้ายคืออะไรคะลูก N สอง มากกว่า N หนึ่ง เห็นไหม มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่ะ มาดูโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะนักเรียน เขาบอกว่าอะไร เตารีดไฟฟ้าเครื่องหนึ่งมีความต้านทาน ยี่สิบ โอห์ม ใช้กับความต่างศักย์ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ แต่ไฟฟ้าที่ใช้กันตามบ้านมีความต่างศักย์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ จึงต้องใช้หม้อแปลงไฟฟ้าช่วยเมื่อใช้เตารีดเครื่องนี้ ถ้าหม้อแปลงไฟฟ้ามีประสิทธิภาพ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จงหากระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านขดลวดปฐมภูมิ แสดงว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือค่าอะไรคะลูก กระแสไฟฟ้าใช่ไหม ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดเราเขียนเลย สิ่งที่โจทย์กำหนด ตัวแรกโจทย์กำหนดมาอะไรลูก ความต้านทานคือ ยี่สิบ โอห์ม ความต่างศักย์คือค่า V เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์ สังเกตอะไรไหม เวลาครูเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดครูจะเขียนหน่วยด้วยทุกครั้ง เพราะว่ามันเหมือนเป็นการเตือนความจำนะลูก เพราะบางทีอะโจทย์ให้หน่วยหลอกมา เราต้องแปลงหน่วยนะ ต่อมาเขาบอกว่าอะไร ไฟฟ้าที่ใช้ตามบ้านเนี่ยมีความต่างศักย์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ อ่า จึงต้องใช้หม้อแปลงไฟฟ้าช่วยเมื่อใช้เตารีดเครื่องนี้ ถ้าหม้อแปลงไฟฟ้าเครื่องนี้มีประสิทธิภาพ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ประสิทธิภาพคือ E F F เท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้หลายคนคงสงสัยว่าครูคะ แล้วทำไม R เราถึงไม่ใช้ อาร์ หนึ่ง V ยังไม่ใช้ V หนึ่ง เรายังใช้ไม่ได้ลูก เพราะว่าโจทย์มันหลอกเรามา หนูสังเกตไหม ถ้าหนูซื้อหลอดไฟไป สิบห้า วัตต์ ยังไงหลอดไฟตัวนี้ต้องแปลงเข้ากับไฟฟ้าบ้านเราคือ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ฉะนั้นอะไรที่มันมาก่อนมักจะดีเสมอ ฉะนั้นมันดีเสมอ ฉะนั้นมันก็ต้องเป็น V แรก V แรกตัวนี้หมายความว่า V ตรงนี้ต้องเป็น V หนึ่ง ตรงนี้ต้องเป็น V สอง แล้วก็ R สอง ทีนี้เรามาแทนค่ากัน อ่า เกือบลืม เราเขียนตรงไว้ตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่ามันหาค่า I นะ เดี๋ยวเราลืมกัน ทีนี้เราดูวิธีทำ สูตรมันบอกว่าอะไร E F F เท่ากับ P สอง ส่วนด้วย P หนึ่ง คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม อี เอฟ คือเท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ พี สอง พี สอง ทีนี้เราต้องแทนค่า เพราะว่าอะไรลูก มันกำหนดมาเป็นค่า V กับค่า R เราใช้ ไอ วี เหมือนเดิมไม่ได้แล้ว จำเรื่องพลังงานไฟฟ้าได้ไหม เราต้องใช้สูตรนี้ อ่ะครูขอเปลี่ยนสีนะ เพื่อความเข้าใจของหนูเองด้วย นั่นก็คือค่า V กำลังสอง ส่วนด้วย R ค่า P จะแทนเป็นเท่าไหร่ เป็นอะไรก็ได้นะ ลูกใช้สูตรอะไรก็ได้ แต่ต้องดูสิ่งที่โจทย์กำหนดมา ส่วน พี หนึ่ง พี หนึ่ง เขากำหนดมาค่าอะไรมาลูก ค่า V อะไรมี V แต่โจทย์กำหนดค่า I อ่ะ สูตรตายตัวเราคือ I V คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคปะ ทีนี้เรามาแทนค่ากัน ตรงนี้ V กำลังสองกำหนดมาเท่าไหร่ลูก หนึ่งร้อยสิบกำลังสอง หารนะครูสแลชเลยนะ หารค่า R คือเท่ากับเท่าไหร่ลูก คือเท่ากับ ยี่สิบ หาร I I คือสิ่งที่ต้องการหาถูกไหมลูก V เราเท่ากับเท่าไหร่ลูก สองร้อยยี่สิบ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าดูแบบยังยังดูแบบเข้าใจยากอยู่ใช่ไหม เราก็มาแทนค่าอย่างนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบกำลังสอง ตรงนี้มันเป็นตัว ตัวส่วนถูกไหมลูก ตรงนี้คือเศษ ตรงนี้คือส่วน เราก็เอา ยี่สิบ ย้ายลงไปข้างล่างเลย มันจะกลายเป็นอะไรลูก มันจะกลายเป็น ยี่สิบ คูณ I วงเล็บ สองร้อยยี่สิบ คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราจะทำให้มันง่ายขึ้นอีก เราต้องการให้ I มันอยู่ตัวเดียว เพราะเราต้องการหาค่า I ถูกไหมลูก เราก็เขียนอย่างนี้เลย เราก็ย้ายค่า I I ตัวเดียวของเราเลยนะ จากหารย้ายขึ้นมาเป็นคูณ อันนี้จากคูณย้ายลงมาเป็นหาร มันก็จะเป็นแบบนี้ I เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบกำลังสอง หารด้วย ยี่สิบ คูณ เจ็ดสิบห้า คูณเท่ากับเท่าไหร่อีก สองร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ลองคำนวณดูซิว่าได้คำตอบเท่าไหร่ ครูให้เวลาคิดอ่ะ I ตัวนี้ก็จะมีค่าเป็นเท่ากับ ครูคิดแล้วนะ สามจุดเจ็ด แอมแปร์ มีใครคำตอบตรงกับครูบ้าง อ่านดูช้อย สามจุดเจ็ด ตอบข้อที่สอง ใครไม่เข้าใจวิธีคิด คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ครูจะอธิบายให้ละเอียดหนึ่งรอบนะ ถ้าใครไม่เข้าใจ อันนี้ไปแบบรัดๆเนาะ